สวัสดีครับผมอยู่กับผม MyMusic Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาซูม collabo ไททันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านเอฟเฟกต์กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปซูม นี่นะครับ กิจกรรมเป็น ตัวแจกก็เป็นซิกนะครับ มารับกันได้ เหมือน9ดาวจะมี2ตัวนะครับ เป็นเอเลนเยเกอร์กับรีวายนะครับ แล้วตัวที่เพิ่มมาใหม่ก็คืออาร์มินนะครับ กับฮันจี้อะไรฮันจินั่นแหละ นี่ครับ เรามาอ่าน skill เอเลนกันก่อนนะครับ นี่ครับ เคลื่อนย้ายไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 3,600 เคลื่อนย้ายนี่เหมือนโทวานะครับ ที่เคลื่อนย้ายไปด้านหน้า นั่นแหละ ต่อไปนะครับเป็น skill 2สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิตนะครับ 300% และอัตราลงฤทธิ์40 นะครับ ตามนี้เลยครับ เหมือนว่า hyper 9ดาว มันจะเป็นหยุดนะครับ ก็คือหยุดการหยุดตัวออกนะครับ สามารถ combo ได้นะครับ กับอะไรนะ collabo เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ต่อไปรีวายนะครับ skill แรก ยกเลิกภาวะอมตะ4วิขัดขวางการฟื้นฟูเหมือนมาครั้งแรกเลยครับ skill คล้ายๆกันเลย ต่อไปก็เป็นสร้างความเสียหาย 3,000 skill 2ก็เพิ่มอัตราใช้ทักษะเพิ่มความเร็ว 120 นะครับ และฟื้นฟูแล้วก็นี้หยุดออกตัวนะ combo กันได้ สามารถทำ9ดาวได้นะครับ ต่อไปเราไปดูอาร์มินดีกว่าอาร์มินนะครับ skill แรกเป็น ลดการหลบทักษะของศัตรู 30% ลดความแม่นยำนั่นแหละ สร้างความเสียหาย 300% โอ้โห ตัวนี้น้อยจัด มันเป็นตัวนี้นะ skill เท่อย่างเดียวนะครับ ต่อไปก็เป็น skill แปลงเป็นไททันนะครับ 60 เมตร เพิ่มความเร็วโจมตี 250% เพิ่มอัตราความแม่นยำ 30 สะท้อน เฮ้ย มีสะท้อนด้วยนะครับ ที่ได้รับ 80% เพิ่มความเสียหายทางเพศทางเวท 10 วิ ก็ตามนี้นะครับ skill hyper ก็เป็นฟื้นนะครับ 70% เรามาดูฮันจินะ skill แรกนะครับ ลดความเร็วในการโจมตีศัตรู 30% ลดอัตราใช้ทักษะของศัตรู สร้างความเสียหาย 2,800 นะครับ skill 2ก็เป็น skill buff นะครับ skill แรกเป็น skill โจมตี skill 2เป็น buff เพิ่มพลังเวท ป้องกันในพื้นที่ 40,000 หน่วยเอาตามนี้เลยครับ นะครับ เป็นสายไวพริบอามินสายเลยนะ ไหวพริบธาตุน้ำ อามินธาตุไม้นะครับเป็นไหวพริบโอ้โหแร่ใช้เยอะเนี่ย 1,800 เพิ่งเห็นอันนี้ 1,200 เอง เราไปดูรีไว 1,400 นะครับว่องไว ตาม ครั้งแรกเลยครับ collab ครั้งแรกที่มา อันนี้จะเท่หน่อย มา พอถึงเวลาซูมดีกว่า นะครับ เปิดตู้เลยรอซูม4จอนะครับ ผมไม่รอเพิ่มโอกาส นะ เดี๋ยวรอ4 ทุ่มนะครับผมจะซูม ID หลักนะครับ นะ ตัวก็มีประมาณนี้แหละ ไปครับ ขอเอเลนเยเกอร์ จะมาหรือเปล่า มา ครั้งแรกครับ ไม่มาว่ะ ผมลืมเปิดเสียงครับ มา เดี๋ยวแป๊บนึง ขอปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย กดผิด ขอปิดเสียงแป๊บนึง โอเค เพิ่มเสียง โอเคครับ มา เพิ่มเสียงกันซูมแล้ว มา โอ้โห ครั้งที่2ผ่านไปครั้งที่3มา ขอสักตัว มา ไปกันต่อครับ ผมอยากได้เอเลนเยเกอร์มากเลย โอ้โหไม่ออกสักตัวเลย เพิ่มโอกาส4ตัว ขอตัวได้เท่หน่อย โอ้โหออกซ้ำกันเลย นะครับ โอ้ขนาดไม่เพิ่มโอกาสนะเนี่ย ส่วนคนอื่นนี่ซูมง่ายจัง นะครับ มา โอ้โหได้ตัวเก่าด้วย พามาคุโร เป็นตัวที่แล้วนะ โอ้โหไม่ออกตัว สงสัยต้องใช้รูบี้นะ นะครับ เฮ้ย ชิบหายละ เราไม่ใช้รูบี้ด้วย โอ้โห โอ้ไม่เป็นไรครับ โอ้ลืมดูนะครับอันนี้มันมี4ตัวไม่เป็นไร300รูบี้ไป เฮ้ยอามีนออกครับ เฮ้ยอันนี้โอ้โหอามีนออกด้านล่าง ทีมสำรวจ โอ้มา ขออีกรอบ โอ้ ดาวินชี มาครับไปต่อครับ ในตัวเก่านี่ เพิ่งไปเนี่ย เฮ้ย รีวายมาว่ะ รีวายมาด้านล่างนะ โอ้โห นี่ผมไม่น่านี้เลย ซูมเกียร์แล้วกัน มา ไม่ซูมครั้ง ซูมเนี่ย มา มาครับ เฮ้ย ฮันปีมา โอ้ เฮ้ย ขึ้นไปเปล่า ประมาณนี้แหละ เราไปดู โอ้โห ซูมไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูสรุปเลย ดูที่ได้ตัวอะไรบ้าง
นี่นะครับเป็นตัวที่ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าเป็น ID หลักนะครับ ผมจะซูมให้ได้เอเลน เยเกอร์
Rise from the ashes, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the